สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องนัน พามา ชมต้นชำมะเลียงป่านะคะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาสุกแล้วค่ะ ผลของเขาอะ เห็นไหมคะ เวลาสุกแล้วเวลาเขาแก่ก็จะเป็นสีลักษณะแบบนี้ สีดำๆค่ะ แล้วรสชาติสีดำๆเขาจะออกหวานนะคะ ไม่อมฝาดไม่อมเปรี้ยวนะคะ จะออกหวานแล้วค่ะ เวลาเขาแก่แล้ว นี่ร่วงจะหมดแล้วค่ะ นกมาจกกินมั่งอะไรมั่งค่ะ เห็นไหมคะ สีลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เหลือช่อเล็กลงแล้วค่ะ พวงนี้ยังไม่แก่นะคะ สีดำๆนั่นคือแก่แล้วค่ะ นี่คือชำมะเลียงป่านะคะ ใครเคยเห็นไหม เคยทานไหม เม็ดด้านในเขามีเม็ดนะคะ เม็ดก็จะโตหน่อยเนื้อเขาแต่ถ้ากินไปแล้วมันจะออกเป็นปากเป็นสีม่วงๆเลยค่ะ สวยไหมคะ ที่ยังไม่แก่นี่คืออมเหมือนดมชมพูนะคะ แดงชมพูนะคะ นี่คือฝักหรือเม็ดของเขานะคะ เห็นต้นเห็นใบเขาไหมคะ นี่คือต้นชำมะเลียงป่านะคะ ที่มือนั้นนี่นันเด็ดออกมานะคะ หนึ่งช่อค่ะ นี่คือลูกของเขาชำมะเลียงป่า จะออกมันวาวเลย รสชาติตอนแก่จัดนี่คือหวานนะคะ อร่อยค่ะ แล้วจะเป็น สีม่วงติดปากเลยค่ะ เพราะข้างในเนื้อเขาจะเป็นออกม่วงๆนะคะ สีม่วงๆค่ะ อันนี้คือตอนที่เขายังไม่แก่นะคะ ที่นายถ่ายให้ดูนะคะ นั่นเก็บภาพไว้อยู่ เนี่ยช่อของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ สีเขียวค่ะ ตอนนี้เป็นชำมะเลียงสวนแล้ว ไม่ใช่ชำมะเลียงป่าแล้ว <laughs> เพราะปลูกอยู่ในสวน สวยไหม ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั้นเชื่อว่าบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็ได้ค่ะ ลองหามาดูนะคะ หามาปลูกมาดูค่ะ เพาะขยายพันธุ์ง่ายนะคะ เอาเม็ดเขาเพาะก็ขึ้นนะคะ ที่นันปลูกนี่ก็เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ตอนที่เขายังไม่แก่ค่ะ นันถ่ายเก็บไว้ เนี่ย ลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นช่อเล็กๆ เป็นอย่างนั้น ดอกเขาออกเกสรสีออกดอกม่วงๆ แล้วก็เป็นผลออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ละค่ะ การดูแลก็ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ ธรรมชาติเลยค่ะ ตาม ที่เขาอยู่แบบป่าๆเลยอะ รดน้ำบ้างเป็นบางครั้งคราว รู้สึกว่าเขาจะออกผลนี่ปีนึงตก2รอบมั้งคะ จากที่นั้นเคยเห็นนะ ที่บ้านนั้นเนี่ย ออกสองช่วงค่ะ นี่คือลักษณะช่อของเขานี่ ตอนนี้ยังไม่แก่นะ ตอนนี้จะมีรสฝาดหน่อยๆค่ะ อมเปรี้ยวและรสฝาดหน่อยๆ ถ้ากินตอนนี้นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือผลของเขาที่นันเก็บมานะคะ สวยไหม นี่ใบของชำมะเลียงนะคะ นี่ลูกของชำมะเลียงนะคะ สีดำจังเลย เหมือนสีนิลเลย <laughs> เดี๋ยวจะได้ยินเสียงนันจะว่าหาว่านันเก็บเหรียญอีก นี่แหละคือลูกของผลของเขาของชำมะเลียงนะคะ นันขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ รักทุกคนนะคะ ทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ทำให้นันมีกำลังเดินได้ ขอบคุณขอบคุณค่ะ นันไหว้สวยๆนะคะ ขอบคุณขอบคุณ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องนันด้วยนะคะ รักทุกคน บ๊ายบาย